ใกล้อยู่ตูเพิ่นนี่ เอ่ออันนี้ทาง อ่าพ่อเพิ่นก็ส่วน
นาคเด้อ
ลูกเพิ่นมา กับมาทางลานธรรมมาสร้างลานธรรม
อ่าขอมีโชคขอมีลาภด้วยครับเด้อเอา
อ่า
ให้สมหวัง ดังคำอธิษฐาน สำหรับกุมารชัยมืออื่นนะครับ เวลาประมาณ
เห็นบ่
เห็นบ่เห็นบ่ชัดบ่พุ่นน่ะ
ช่วง ห้าโมงหรือ
ผู้ใดผู้นั้นจ้องอยู่นั่นจ้องจ้อง
สี่โมงแรง ก็สิได้เฉลยกันนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของกุมารชัชชัย ผู้นาคก็บอกว่าเห็นไปแล้ว แต่ว่ายังบ่เฉลยนะครับ แต่ถ้าอาจารย์อาจารย์เพียกก็ว่าเห็นแล้วนะครับ
แปดแปดแล้วก็เพิ่นว่า
เห็นบ่แม่อ้อยเห็นบ่
แปด แปดสามหกเนาะ
เห็นแปดสาม
แปดแปดแล้วก็เพิ่นว่า
เอาครับที่นี่ขอบคุณทุกท่าน
อิหยังก็อิหยังก็
เห็นแปดสาม
ที่ติดตามรับชมช่องจะเป็นแค่ใจเกินร้อยพร้อมนะครับ
เลขเพิ่นบอกมัน แปดนี่ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมบอกบุญไปพร้อมสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ดจะถึงนี้ครับอีกสองวัน
ส่องเอาเด้
เอา ลูกอื่นก็สิเอาน้ำแดงมาถวาย
อพี่น้องเด้อ
แปดแล้วก็เพิ่นว่าแปดแล้วก็เนาะ
ให้เก้าหั่นล่ะให้ไปเข้าฝันตาบ่เห็นหู
ค่ะ
ตาบ่ดีปานใด
เอาเลยบัดนี้บัดนี้
ครับคือคือสิบ่เห็นดอกเนาะเพราะว่ามันมืด
อืม
ครับมันมืด
เอาบอกแม่อ้อยเอาไฟมาส่อง
พี่น้องครับมันมันซ่องให้พี่น้องเขา
แม่อ้อยเอาไฟมาส่องให้แน่น่ะเห็นบ่แม่อ้อยเอาไฟมาส่องแล้ว
อ่าแต่ว่าทาง อ่าทางอาจารย์พยัคฆ์เพิ่นพยัคฆ์เพิ่นว่าอ่าเลขตัวใดก็ส่วนมากมันจะออกตัวเก่าเพิ่นสิเพิ่นเว้า
ค่ะ
อ่าเป็นเลขตัวใดก็ทางทางช่องแม่น้อย
เลขเลขตัวใดฮื้ออาจารย์เพิ่นว่าว่าหั่น
แปดนะก็ว่าหันเนาะ
แปดสาม
แปดสามนะแปดสามมันเนาะ
แปดสาม
ไอ้เสม
แม่นบ่แม่อ้อย
อ่าช่องกระเชม อ่าเพื่อนอาจารย์เพิ่นว่าแปดนี่ก็ว่าหันเนาะ อ่าเลขตัวเลขถูกต้องแปดสามหก
แปดแปดยังเพิ่นบอกว่าหั่น
อ่าเป็นแปดสามหกเอาขอโทษขออภัย
แปดสามหก แปดสามหก
อ่าท่านผู้ชมแปดสามหกเป็น
แปดสาม
แปดสามหกนี่
ตัวเลขที่
หก
คือตัวเลข
อ่าเพิ่นบอกคือมักสิออกย้อนหลังของเพิ่นนะ
ก้อนนะครับว่า
ค่ะมันสิออกน้ำก้น
ครับ อ่าออกน้ำก้น แปดสามหก นะครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่จักใบวัยรุ่นเนาะค่ะ แล้วก็ติดตามมื้ออื่น
อ่าอ่าก็ลองเบิ่งมืออื่นอีก
เดียวเงินนะครับ
เขาก็เห็น
ติดตามมื้ออื่นอีกเด้อค่ะอันบ้านเฮาเก้าสี่
ครับมืออื่น ครับมืออื่นมืออื่นเพิ่นสิทำพิธี
อ่าช็อตเด็ดค่ะช็อตเด็ด
จับสดเด็ด
ตัวเลขเด็ดๆเลยแล้วมื้ออื่นนี่
ครับมื้อนี้อยู่ลานถ้ำปูนาคเด้อ กับทางท่านผู้ชมครับ
อยู่ด้านถ้ำปูมา
อ่าอยู่ลานถ้ำปูนาคนี่คือปูยตนะ
กูบ้านชัดชัยเพิ่นมาซอยปูนาค
ครับเป็น อ่าทางกุมารชัดชัยเพิ่นสิเขามา
ซอยสา
ปาไปกินข้าวไปกินข้าวอ่าเห็นตัวเลขบ่คะ
ซอยสร้างลานถ้ำ ครับซอยสร้างลานถ้ำ
อยู่โต
อ่าทาง
อยู่ตำโตนโตปูนี่ก็มักมีตัวเลขเด็ดๆคือกันเด้อเอฟ
พี่น้องเอฟ ซี อ่าจังใดก็ให้ติดตามนะครับ
ซี
อ่าสำหรับมื้อนี้ทางลานถ้ำ
ซองเอาเด้อค่ะ
อ่าทางบ้านเฮาเก่าซี
อาจารย์พยัคฆ์เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วอยู่ใต้ฐานปู
อ่าก็ขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้ก็ขอให้พี่น้องได้ติดตาม
ตัวใดเพิ่นยังบ่เปิดเผยเพิ่นรอมื้ออื่น
ครับให้อ่ากดติดตามให้แน่ก็พี่น้องและกดไลค์กดแชร์
ติดตามทางช่องยายน้อยพารวยไว้เด้อสิเห็นตรงกันบ่
ครับสำหรับมื้อนี้ครับบ้านเฮาเก้าสี่ขอลาไปสวัสดีครับ
ส่วนมากเลขสิอยู่ตรงนี้เด้อยายน้อยซูมให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ
เดี๋ยวน้อยอ้อยเดี๋ยวออกตาบ่ดี
ค่ะ ไปลุ้นกันเด้อค่ะพี่น้องไปลุ้นกัน ขอลาแต่เพียงเท่านี้เด้อ สวัสดีค่ะ
จ้า